หรอเพื่อน เออถึงแล้ว แต่คาดว่ามันยังไม่สุดเลยว่ะ เดี๋ยวออกไปอีกรอบกันนะ โอเคไปดิ เออเดี๋ยวเอาของมาให้ข้าด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากเพื่อน เจอกัน
เฮ้ยเมฆ นี่ พี่ซื้อกับข้าวมาฝากเพียบเลย มีแต่ของที่เมฆชอบทั้งนั้นเลยนะ นี่ เดี๋ยวช่วยเอาใส่จานรอพี่แป๊บนะ เดี๋ยวพี่เอาของไปเก็บในห้องแป๊บ เมฆ ทำไมยังไม่เอาข้าวใส่จานอีกเนี่ย นั่งเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเงี้ยจะได้กินกันไหมข้าวเนี่ย
จะเอาอะไรนักหนาเนี่ย
วันๆเคยคิดอยากจะทำอะไรกับเขาบ้างปะเมฆ นั่งเล่นแต่โทรศัพท์ได้ทั้งวัน นี่ถ้าพี่ไม่อยู่คงออกไปแว้นสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขา หัดคิดที่อยากจะตั้งใจเรียนกับเขาบ้างไหม โตแล้วนะเมฆ พี่คงไม่ทนกับเมฆนะถ้าพ่อกับแม่ไม่
ถ้าพ่อแม่อะไร ทำไมพี่พูดให้จบอ่ะ จะอะไรนักหนาวะ น่ารำคาญวะ
ภูมิ แม่ฝากน้องด้วยนะลูก
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ผมดูแล แล้วก็สั่งสอนเมฆได้ไม่ดีพอ เมฆ
ว่าไงครับพี่
มาดูดิ
รถสวยจังพี่รถใครอ่ะ
ชอบไหมล่ะ
ชอบชอบพี่ชอบชอบชอบ
ลองคล่อมดูดิ
อืมยังแจ๋วเลยรถพี่เหรอไม่ใช่หรอกมั้ง
พี่ซื้อให้เมฆนั่นแหละ
เฮ้ยจริงนะพี่เฮ้ยขอบคุณมากเลยพี่
อืม
ผมว่ามันสวยอ่ะ
จะได้ขับไปโรงเรียนสะดวกไงตั้งใจเรียนด้วยนะ
อืม ได้ครับพี่ผมจะตั้งใจเรียนอย่างดีเลย
นี่ขาดไม่ได้เลยอย่าลืม save ตัวเองด้วยไปไหนมาไหนห้ามลืมใส่โดยเด็ดขาด
ได้พี่ ได้ผมจะพกติดตัวเลยยิ่งกว่าเสื้อผ้าอีกใบเนี้ย
โอเคน้อง
โอเคครับ
อ่ะ เป่าเค้กแล้วก็อธิษฐานเลยเมฆ
อธิษฐานเลยนะพี่
ไม่เป็นไรเว้ยเมฆ ถึงพ่อกับแม่ยังไม่อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่จะดูแลเมฆเอง ไม่เป็นไรน้อง
ผมคิดถึงแม่ครับพี่ พี่ ผมขอโทษนะครับสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมา ต่อไปนี้ผมจะทำตัวให้ดีขึ้น ผมรักพี่นะครับ
พี่ก็ต้องขอโทษเมฆด้วยเหมือนกัน ที่พี่พูดจาไม่ดีด้วย และพักหลังๆอ่ะ พี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เมฆเหมือนแต่ก่อน
ผมรักพี่นะครับผมเหลือพี่คนเดียวนะผมรักพี่มากๆนะครับพี่
เป็นเด็กดีเมฆ
ครับผมต่อไปนี้ผมจะเปลี่ยนตัวเองครับพี่ เรากินข้าวกันดีกว่าพี่
ไปเอาข้าวไปใส่จานไป
ครับผม นี่ครับพี่ ผมนั่งกินข้าวกันดีกว่า